สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการบันทึกนะครับ จากคลิปที่แล้วเราก็แนะนำไปเบื้องต้นแล้วว่าเราจะเก็บไว้ยังไง หน้าตาของชุด Microsoft Office เป็นยังไง การตั้งค่าเริ่มต้นยังไงนะครับคลิปนี้เราก็จะทำการบันทึกไฟล์ข้อมูลกัน อย่าลืมนะครับเมนู Open นี้คือบอกแหล่งที่เก็บไฟล์ ก็อธิบายไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ โอเคนะครับ แตะที่ New ครับ แล้วก็เลือกเอกสารว่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็แตะลงไปนะครับ ลองพิมพ์ดูนะครับ พิมพ์เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการบันทึกนะครับ เราก็แตะที่เมนูที่ 2 ตรงนี้นะครับ แตะนะครับ แล้วก็แตะที่ Name นะครับ พอใส่ชื่อไฟล์เสร็จก็เลือกแหล่งที่เก็บ ผมแนะนำนะครับ เก็บที่ OneDrive ลองดูนะครับสำหรับคนที่ต่ออินเทอร์เน็ต คนที่ไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ก็เลือกที่ iPhone ก็ได้ ก็คือตัวเครื่อง iPhone นะครับ ถ้าเป็น iPad ก็จะเขียนว่า iPad ถ้าเป็น iPod Touch ก็จะเขียนว่า iPod Touch นั่นเองนะครับ หรือจะเลือกเก็บที่ Dropbox ก็ได้นะครับ ผมขอเลือกเก็บที่ OneDrive ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ผมก็เลือกเอกสาร Word ก็คือโฟลเดอร์ที่เราสร้างเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็เลือกโฟลเดอร์นี้นะครับ เมื่อเลือกโฟลเดอร์เสร็จนะครับ ผมก็แตะคำว่า Save ครับ เรียบร้อยแล้วครับนะครับ ชื่อไฟล์ก็ถูกเปลี่ยนไปเรียบร้อยนะครับ มาดูที่ OneDrive กันนะครับ เลือกที่ OneDrive นะครับ แตะแล้วก็ลากลงนะครับ เพื่อทำการ refresh นะครับ เห็นไหมครับ ในโฟลเดอร์เอกสาร Word ที่เราสร้างเมื่อคลิปที่แล้ว มันก็จะมีไฟล์ที่อยู่ภายใน 1 ไฟล์ชื่อทดสอบบันทึกงานที่ผมได้ตั้งไว้นะครับ โอเคนะครับ กลับมาที่Microsoft Word นะครับ ส่วนการใช้เครื่องมือนะครับต่างๆ แล้วก็การจัดรูปแบบ format ให้ได้ตรงตามงานต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนในคลิปถัดไป คลิปนี้นะครับก็แนะนำนะครับคนที่อยากเรียนรู้ว่าบันทึกยังไง ส่วนใครที่เรียนรู้ได้ด้วยตนเองเป็นนะครับ ก็ลองไปทำอย่างอื่นดูนะครับ ส่วนคนที่อยากทำตามผมก็ติดตามกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ